กินนั่นโรงเรียนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขายอะไร
จุ๊บตรงนี้ 20
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ <laughs> หอยจุ๊บ ขายถุงจังใดเนี่ย
20 บาทค่ะขายของ
นี่ใช่ไหม
มีงานทำก็งมหอยขาย
งมหอย
ให้ลูกไปโรงเรียนเนี่ย
เพิ่งงมมาวันนี้
ค่ะ จักรยานเขาขายให้หนู เขาสงสารหนูขาย 200 บาท ผ่อน
อ๋อ ให้เขา จักรยานคันนี้เขาขายให้ 200
ค่ะ
ผู้ใดขายให้วะ
แม่ค้า แม่พง ร้านค้า
เหรอ เขาเห็นเขา
สงสาร เห็นสงสารลิงเดิน
200
ค่ะ
<laughs> เราซื้อ เราจ่ายตังค์เขายัง
จ่ายแล้ว
หนูมีตังค์ไปโรงเรียนไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
งมหอยขาย
ต้องมาขายกับแม่อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ไงคะ
ใช่ไหมครับ เสาร์อาทิตย์มาทุกวันไหม มาไหม มาไหม มา
มันธรรมดาก็มาทุกวันอ่ะ ไปรับที่โรงเรียนตอน 4 โมงแล้วก็เอาไปขายของด้วย
เหมาเบิดเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วผมจะกินยังไงอ่ะ ผมจะไป
แช่ได้ค่ะ
แช่ได้เนาะ ห้าถุงก็ 400 บาท
ค่ะ พี่เอาวางที่ไหน หนูไปถือยกให้
โอ้ยเนาะ เอา สิซอยจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอา อันนี้ค่าบักหอยเด้อ ห้าถุง
มากค่ะ ขอพี่รวยๆ นะคะ
อันนี้ค่าขนมไปกินโรงเขา ไอ้กินนั่นโรงเรียนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะเรา
หยกค่ะ
ชื่อยก
ค่ะ ชื่อจริงน้องเล่นชื่อน้องหยก
อันนี้ค่าขนมเด้อ อันนี้ค่าบักหอย
อันนี้ยกให้พี่ตรงไหน
<laughs> เดี๋ยวไปวางไว้โต๊ะก็ได้ครับเนาะ
ยกไปให้ลุงก่อนลุงมา